สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูนิตยาพรมณี สอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของการผันอักษรนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ว่าชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันแล้วนะคะเราก็เรียนในเรื่องของคำเป็นคำตาย แล้วคุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนได้ไปทำในแบบฝึกทักษะภาษานะคะ ทำกันบ้างแล้วยังคะทำกันได้ไหมคะ คุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนคงจะทำกันได้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาต่อกันในเรื่องของคำพื้นเสียงนะคะ นักเรียนดูในใบกิจกรรมนะคะ คำพื้นเสียงคำพื้นเสียงหมายถึงคำที่มีรูปวรรณยุกต์แต่ไม่มีเสียงวรรณยุกต์อย่างเช่นคำว่านกนะคะ คำพื้นเสียงคำที่มีรูปวรรณยุกต์แต่ไม่มีเสียงวรรณยุกต์นะคะ คำว่านกเดี๋ยวนักเรียนดูแล้วเสียงอะไรนะคะคำว่านกนี่เสียงวรรณยุกต์อะไร ทีนี้ทุกคนยกมือขึ้นนะคะ ยกมือขึ้นเรามีมือวิเศษนะคะวันนี้เรามีมือวิเศษนะคะเราก็สมมติได้เป็นนิ้วโป้งเนี่ยเสียงสามัญเอกโทตรีจัตวานะคะทีนี้เรามาดูว่านกอยู่ที่เสียงใดตรงกับนิ้วไหนนะคะเราก็เริ่มผันนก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  นิ้วไหนคะ นิ้วนางนี้นะคะคือเสียง ตรีนะคะเพราะฉะนั้นคำว่านกเป็นเสียงตรีนะคะทำได้ไหมคะ ต่อไปนักเรียนมาดูต่อไปคำว่าเป่า เป่าแล้วก็ เป่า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  เสียงอยู่นิ้วไหนคะนิ้วหัวแม่โป้งเสียงสามัญนะคะ ต่อไปคำว่าเสือ เสือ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 อยู่นิ้วก้อยก็เป็นเสียงจัตวานะคะเพราะฉะนั้นคุณครูก็ขอให้นักเรียนได้ไปฝึกในการผันนี้นะคะต่อไปนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมานะคะแล้วเปิดไปยังหน้า69นะคะ ทีนี้มาดูการผันกันนะคะ นะคะทุกคนมีหนังสืออยู่แล้วนะคะนักเรียนมาดูว่าการผันวรรณยุกต์นะคะอักษรกลางคำเป็น ก่อนอื่นเรามาดูว่าคำไหนไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ นะคะ อักษรกลางคำเป็น เรามาดูก่อนตัวไหนเป็นคำพื้นเสียง กอากาแสดงว่าอักษรกลางคำเป็นพื้นเสียงสามัญนะคะ อักษรกลางคำเป็นพื้นเสียงสามัญ ทีนี้เรามาผันมาเอกก็เป็นกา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 อักษรกลางสามารถอักษรกลางคำเป็นผันได้ครบทั้ง5เสียงพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญนะคะ ต่อไปนะคะคำตายอักษรกลางคำตายเรามาดูก่อนว่าตัวไหนเป็นคำพื้นเสียง จออะจะเป็นเสียง สามเป็นคำพื้นเสียงเป็นเสียงเอกนะคะ จะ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 นะคะ นี่คืออักษรกลางคำเป็นและคำตาย นักเรียนพอจะเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นอักษรกลางคำเป็นพื้นเสียงสามัญอักษรกลางคำตายพื้นเสียงเอกนะคะการปะเสียงส่วนที่มีรูปวรรณยุกต์อยู่ข้างบนเสียงจะตรงกับรูปนะคะ ต่อไปอักษรสูง นักเรียนดูนะคะอักษรสูงคำเป็นมาดูตัวไม่มีรูปวรรณยุกต์ก็เป็นเสียงจัตวานะคะเสียงจัตวา ข่าค่า ข่ารูปเอกเสียงเอกค่ารูปโทเสียงโทก็แสดงว่าอักษรกลางคำเป็นพื้นเสียงจัตวาเสียงตรงกับรูปต่อไปอักษรสูงคำตายนะคะ ค่ะคะ พื้นเสียงเป็นเสียงเอกนะคะ ต่อไปอักษรต่ำคำเป็นอักษรต่ำคำเป็นมาดูคำพื้นเสียงคำไหนคะช่องสามัญ คออาคานะคะคออาคา ค่าขาดูนะคะไม้เอกแต่เป็นเสียงอะไรคะเป็นเสียงโทนะคะ ไม้เอก ไม้เอกเป็นเสียงโทไม้โทเป็นเสียงตรีเพราะฉะนั้นอักษรต่ำ เสียงจะไม่ตรงกับรูปนะคะต่อไปอักษรต่ำคำตายสระเสียงสั้น นะคะอักษรต่ำคำตายสระเสียงสั้นนะคะ ดูพื้นเสียงเป็นเสียงอะไรคะเสียงตรี ค่ะนะคะ ต่อไปเสียงรูปเอกเสียงโทนะคะ ต่อไปอักษรต่ำคำตายสระเสียงยาว นะคะอักษรต่ำคำตายสระเสียงยาวนะคะ พื้นเสียงเป็นเสียงอะไรคะเสียงโทนะคะรูปโทจะเป็นเสียงตรี ส่วนคำที่อยู่ในวงเล็บเหล่านี้เป็นคำที่เขาไม่ใช้นะคะเตรียมที่เขาไม่ใช้ในภาษาเขียน สำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของการผันอักษร นักเรียนสามารถไปฝึกได้และก็อ่านเพิ่มเติมนะคะในใบ ในใบนี้นะคะในใบกิจกรรมที่คุณครู ในใบกิจกรรมนี้นะคะในใบนี้นะคะนักเรียนสามารถไปอ่านเพิ่มเติมและสามารถฝึกนะคะฝึกโดยใช้มือวิเศษของตัวเองฝึกในการผันนะคะ แล้วพอหลังจากนี้พอนักเรียนทำความเข้าใจเสร็จคุณครูขอฝากแบบฝึกไว้นะคะ แบบฝึกนะคะจะมี2ตอน ตอนที่1นะ แล้วก็กับตอนที่2ตอนที่2นะคะ คุณครูขอฝากในเรื่องของการทำงานการเขียนนะคะขอให้เขียนให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะในเรื่องของการผันอักษรนะคะแล้วก็ขอไปฝึกมานะคะ แล้วก็ขอฝากนะคะนักเรียนทุกคนต้องอ่านหนังสือนะคะตอนนี้อ่านหนังสือภาษาไทยหนังสือภาษาพาทีนักเรียน อ่านมาได้เลยล่วงหน้าได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ